เออ ทำไมหน้าตึงจัง
นั่นแหละเราไปทำอะไรมา
ไม่มีริ้วรอยไม่ได้ทำ จะไปทำทำไม
เอาแล้วแล้วทำไมหน้าถึงไม่มีริ้วรอยอะ
ช่วงนี้แม่กำลังใช้เซรั่มอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบมาให้ดูนะ
โอเค
เนี่ยลูกเซรั่มตัวเนี้ยที่แม่ใช้อยู่
ไหน เนี่ยนะนี่คืออะไรอะ
เป็นเซรั่มหิมาลายันเซรั่มเกลือ
หรออันนี้ช่วยในเรื่องอะไรแม่
ช่วยลดริ้วรอยทำให้หน้ากระจ่างใส
นี่แม่เพิ่งใช้เหรอ
อ่า ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริงเนี่ย
เออแต่ว่าริ้วรอยไม่มีเลยหนูนึกว่าฉีดโบท็อกซ์มาตอนแรก
แต่ เนี่ยคนใกล้ตัวทักอย่างหนูทักแม่แม่ก็เลยเชื่อนะจริงๆคนอื่นทักแม่นึกว่าเขาโกหก
โอ้แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้ว
อืม ไม่อยากบอกเลย
ไม่เป็นไรบอกมาเอาคนอื่นจะได้รู้ไงหนูถ่ายไว้
อาย เนี่ยอีกสองวันหกสิบเต็ม
โอ้โห หน้ายังเปขนาดนี้ก็แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยเพิ่งใช้ได้ไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยเพิ่งใช้ได้ไม่ถึงเดือนเลยลูกเนี่ย
เหรอ เออแสดงว่ามันดีจริง
ตอนนี้หนูอายุจะสามสิบแล้วอ่ะเดี๋ยวริ้วรอยก็มาเยือนละ
ๆอ่า
เอาขวดเนี่ยแม่ให้
แล้ว ให้หนูเลยเหรอ
เออให้วันเกิดแม่นี่แหละ
เอา
แต่ให้หนู
เอามาเลยมาเดี๋ยวใช้เลย
อ่า อ่าเดี๋ยวแม่ไปซื้อใหม่
โอเคสรุปใช้แค่ตัวนี้จริงๆนะ
ใช่ใช่ตัวนี้
ไม่หลอกหนูนะ
ไม่หลอกจะหลอกทำไมลูกมีคนทักเยอะเลย
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวหนูไปใช้